สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ จะทำเมนูง่ายๆนะคะ ทุกคน วันนั้นเราทำลูกชิ้นเนื้อเนาะแล้วก็ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้เนาะ ไม่มีเวลาเลยที่จะมาทำกินเนาะวันนี้เราก็จะมาแกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อค่ะทุกคนง่ายๆใครๆก็ทำได้นั่นแหละนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเมนูใหม่ๆมาทำให้ทุกคนดูเนาะก็นึกอยากกินพอดีล่ะวันนี้นะคะ ก็มีน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะกะทิ1กล่องเล็กนะคะก็ทำไม่เยอะเนาะลูกชิ้นมีเท่านี้เอง แล้วก็มีมะเขือพวงแช่แข็งอัดแข็งมา มะเขือกรอบเราไม่มีใช้มะเขือดำญี่ปุ่นนี่แหละค่ะทุกคนนะวิธีง่ายๆเนาะ แล้วก็เราใช้เป็นเส้นเวียดนามนะคะเป็นขนมจีนเวียดนามเนาะนะคะทุกคนค่ะแต่คอยติดตามชมนะคะ
ขนมจีน คะ
ก็ง่ายๆเนาะใครๆเขาก็ทำได้หมดแหละนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะนำน้ำพริกแกงเขียวหวานใส่ลงไปเนาะ นะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ กะทิเราก็เริ่มแตกมันแล้วเนาะ แล้วก็ เอาน้ำพริกแกงเขียวหวานใส่ลงไปเลย นะ แล้วเราก็เริ่มเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนพริกมัน ละเอียดแล้วก็ กะทิมันก็จะ เข้มข้นนะคะจนแตกมันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนเราใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วนะคะทุกคน ค่ะมาดูค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้ำพริกเรานะคะเข้มข้นมากค่ะแตกมันแล้วนะคะทุกคนแตกมันมากเลยนะคะ สรุปนะคะรู้สึกว่าสีมันจะจืดลงไปนะคะเราก็เติมกะทิลงไปอีกหนึ่งกระป๋องนะคะหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่อง สรุปแล้วเราใช้กะทิ2กล่องเลยนะคะทุกคนมันจะได้นัวนัวเนาะ มันจะได้นัวนัวมันจะได้มันกะทินะทุกคนเนาะ นะคะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราจะนำลูกชิ้นใส่นะคะทุกคนตอนนี้เราได้นำลูกชิ้นใส่ลงไปแล้วเนาะ นะคะแล้วเราก็จะตบด้วยน้ำ เปล่าลงไปนะคะทุกคน นี่ น้ำเปล่าเราก็กะเอาเนาะทุกคน ค่ะ เรารอให้เดือดให้ลูกชิ้นสุกได้ที่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะคะทุกคน นะคะให้เดือดนะคะ ให้มันเดือดก่อนนะคะทุกคน จนลูกชิ้น มันสุกได้ที่เนาะแล้วเราจะใส่ผักลงไปนะคะใส่มะเขือลงไปนะคะ ค่ะทุกคนมาดูนะคะตอนนี้ แกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อของเรานะคะก็เดือดบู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 ดได้ที่แล้วเนาะ เราก็ใส่รสดีลงไป1ช้อนนะคะทุกคน ก็ง่ายๆค่ะ นะคะผงนัว นะคะ แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเค็มนะใส่นิดหน่อยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะ นะคะเราจะปิดวิดีโอไปก่อนนั้นตักมือเดียวนะคะทุกคนค่ะทุกคนเราใส่น้ำตาลปี๊บไป1ช้อนโต๊ะเนาะ นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะคะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะทุกคนนี่ เทลงไปเลย นะคะทุกคน แล้วก็คนนะจ๊ะ แล้วก็คนนะคะทุกคน มะเขือ ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมันจะสุกง่ายนะคะทุกคนมันจะนิ่ม นะคะ มะเขือดำไอ้ตัวเนี้ยมันแบบว่า มันนิ่มนะคะ เราไม่ต้องแกงให้มันแบบเละๆไปมันก็ไม่อร่อยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ โอ้โหน่ากินมากค่ะทุกคนเห็นไหมเรายังไม่ได้ใส่มะเขือพวงลงไปนี่เราใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลยชอบกินค่ะ นะคะ1ถุง นะคะ มะเขือพวงอัดแข็งนะคะทุกคน มันไม่มีสดให้เราหรอกนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนสุดท้ายนะคะตอนที่เราจะปิดแก๊สเลยเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะลูกชิ้นแกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะทุกคนเห็นไหมน่ากินมากเลยค่ะลูกชิ้นน่ากินมากเลยนะคะทุกคน ลูกชิ้นเราทำเองนะคะ เราทำลูกชิ้นเนื้อเองเนาะเราไม่ได้ซื้อลูกชิ้นมานะคะทุกคนทำเองหมดเลยนะคะ ที่เราซื้อมาก็คือมะเขือพวงแช่แข็งแล้วก็มะเขือนะคะ แล้วก็ ใครที่เข้ามาชมใหม่นี่นะคะเราก็มี คลิปที่เราทำลูกชิ้นเนื้อนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ เข้าไปดู คลิป ที่ทำลูกชิ้นเนื้อของเราเนี่ยได้เลยนะคะ ตอนนี้ แกงเขียวหวานของเราก็สุกได้ที่แล้วเนาะแล้วเราจะปิดแก๊สนะคะ ปิดแล้วนะคะ แก๊ส เห็นไหมทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหม น่ากินมากน่ากินมากทุกคน ลูกชิ้นเราก็ทำคนเดียวเด้งเด้งมากเลยค่ะ ทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็พร้อมขนมจีนให้ทุกคนดูเนาะเดี๋ยวเราจะไปต้มขนมจีนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะทุกคน แกงลูกชิ้นแกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อของเราเนาะที่เราไม่ได้ใส่ พริกแดงสไลด์ลงไปเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเรามีแต่พริกเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็พริกแดงเม็ดใหญ่ ๆ ที่เราหั่นสไลด์เราก็ไม่มีเนาะสรุปเราก็ไม่ต้องแต่งให้มันสวยงามก็ได้นะคะ เพราะทำกินเองนะคะทุกคน เนื่องจากว่า สามีกินเผ็ดมากไม่ได้นะคะ ถ้าเราใส่พริกแดง ที่แช่แข็งลงไปเนี่ยมันก็จะเผ็ดเข้าไปอีกนะคะ เราก็กินเผ็ดกันไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะมาต้มขนมจีนนะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำมันก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราใส่ขนมจีนลงไปเลย นะคะ ทุกคน นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ขนมจีนเวียดนามนี่นะคะ เราจะใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะ ประมาณสัก10 นาทีนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะ ค่ะทุกคนมาดูหน้าตาขนมจีนของเรานะคะ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เส้นยาวมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม นะคะ แล้วก็ต้อง ต้มนานหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้มประมาณสัก10 นาทีอะนะคะ จนเส้นมันจะนิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราจะปิดแก๊สแล้วเราจะนำไปล้างกับน้ำเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟใส่จานให้ทุกคนพร้อมกับแกงเขียวหวานนะคะ ลูกชิ้นของเราเนาะ ทุกคนเนาะ
ค่ะทุกคนมาดูหน้าตาขนมจีนของเราเห็นไหม
เส้นมันจะยาวมากเลยนะทุกคนเราต้องตัดนะเนี่ยนะคะ เส้นจะยาวมากนะคะ เป็นเส้นขนมจีนเวียดนามนะคะ อร่อยนะคะ เหมือนของไทยเราเลยนะคะ เส้นเนี่ยจะนุ่มมากเลยนะคะ เหมือนขนมจีนที่เขาบีบมาสดๆอ่ะทุกคนอย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟ พร้อมกับแกงเขียวหวานเนาะ
ค่ะทุกคนขนมจีนของเราเนี่ยนะมันยาวมากจริงๆเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมแล้วมันก็นุ่มมากนะคะเราต้องตัดก่อนเนาะ มันพะรุงพะรังอ่ะทุกคนนะ ตัดก่อนนะ ทุกคน ค่ะ ขนมจีนเราก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่แกงเขียวหวานลงไป แกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อของเรา มาแล้วทุกคน เห็นไหม น่ากินมากค่ะทุกคนเห็นไหม ซูมมาใกล้ๆเลย นะคะทุกคนเห็นไหม ค่ะทุกคนเท่านี้เองนะคะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมีคนชิมให้ทุกคนดูอีกแล้วคอยติดตามชมนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะทุกคนแกงเขียวหวานนะคะ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สามีเป็นคนชิมนะคะ
สวัสดีครับ いただきます。
<laughs> ขอกินหน่อยนะคะทุกคนลองชิมดู
うん。うん。
แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนแบบ อร่อยแล้วก็ทำง่ายๆด้วยนะคะทุกคนเป็นไงมั่ง
うん。うん。
ลำแต๊ะแต๊ะ
ลำเตะเตะ ลำเตะเตะ
<laughs> แกก็เริ่มดื่มแล้วนะคะทุกคนอย่าถือสาเนาะแกก็ชอบตลกตลก
อืม อืม
เป็นไงบ้างแซ่บอร่อยแต๊ะแต๊ะ
อืมอร่อยมากครับ
อร่อยมากนะคะ
อร่อยมากครับ อืม ลำเตะเตะ
น้ำเตะ
ลำเตะเตะ อืม อืม
もっと美味しそうだね。 <laughs> เส้นมันก็จะยาวๆนะทุกคนมันก็จะนุ่มๆอ่ะอร่อย
อืม これ、うん、美味しい。
ดังโกะโออิชินะเขาบอกว่า
うん、団子うまい。うん。
ดังโกะก็คือลูกชิ้นนะคะทุกคน
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ อืม
อร่อยลำแต๊ะ ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิป
อืม
แกงเขียวหวานลูกชิ้นเนื้อแบบง่ายๆนะคะทุกคนนะคะ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะคะ เรามี2ช่องทางนะคะ เพจ Chiangmai Niigata Keiko Chiangmai Niigata Keiko Channel หรือว่า Channel นั่นเองนะคะ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย